สวัสดีครับเพื่อนๆนะสวัสดีวันที่ 12 นะครับ วันที่ 12 มิถุนายน 2563 นะครับเพื่อนๆนะ วันนี้ก็ จะมาเลาะรากนะครับเพื่อนๆนะอยู่ว่างๆนะครับ นะพอดีชวนชมต้นนี้ผมก็ ถอนมาไว้หลายวันแล้วนะครับเนี่ยต้นเนี้ยนะครับ นะถอนมาจน ประมาณ 3 วันแล้วเพื่อนๆก็ ไม่ถึงกับหลายวันหรอกนะครับ ปกติชวนชมเนี่ยนะฮะถ้าเราถอนรากเราก็ตากไว้แบบนี้ฮะอยู่ได้หลายเดือนนะครับเพื่อนๆนะฮะถ้าไม่มีเวลาปลูกไม่มีเวลาทำอะไรกับมันเนี่ยเราก็แขวนในร่มไว้นะครับเพื่อนๆนะได้หลายวันนะฮะ วันนี้ก็ผมก็มีเวลาว่างนะครับก็คือจะมา ตัดรากนะครับตัดราก นะตอนถ้ามันเอาไว้หลายๆวันเนี่ยรากเราจะสางได้ง่ายนะครับเพื่อนๆนะอย่างเช่นตอนเนี้ย ผมก็เอาไว้แค่3วันนะครับก็ยังรากก็ยังไม่เหี่ยวเลยนะครับแต่ว่า ผลที่ได้ก็คือดินนะดินมันก็แตกดีนะครับแตกออกนะฮะนี่ก็คือประโยชน์ของมันนะครับแต่ถ้าเอามาเปียกๆเลยแล้วเรามาเลาะรากนะฮะมันก็หนึ่งละนะฮะบางครั้งก็เกิดเชื้อราได้ง่ายนะฮะเพราะว่าดินเราแฉะนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็ดินมันแห้งแล้วนะครับก็สางรากได้ง่ายนะครับ นะเราจะมาเอา สางรากกันนะครับแล้วก็จะมา เลาะนะเอาแค่รากที่จำเป็นไว้นะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆไอ้รากที่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำไม่ได้ดูแล บ่อยๆนะครับมันจะขดกันแบบอีลุงตุงนางแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราดูแลบ่อยๆนะฮะ3 เดือนยกขึ้นมาสางรากครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับนะฮะแล้วก็กระถางนะครับ เราก็เปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับทีละไซส์ทีละไซส์นะครับ ผลดีของการสางรากนะครับเพื่อนๆนะฮะมันรากมันจะได้กินอาหารได้ทั่วถึงกันนะครับเพื่อนๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สางนะครับ รากเนี่ยมันจะขดเห็นไหมเพื่อนๆนะครับมันจะขดเข้าข้างในนะฮะแล้วไอ้ขดเข้าข้างในแล้วคราวนี้ไอ้ปลายรากที่ มันไปกินอาหารอยู่ข้างในนะครับ คราวนี้เวลาเราใส่ปุ๋ยใช่ไหมฮะเราใส่ข้างนอกใช่ไหมฮะคราวนี้พอมันเห็น พอปุ๋ยมันอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับ ไอ้รากอยู่ข้างนอกเนี่ยที่มันอยู่ใกล้ปุ๋ยก่อนมันก็จะกินก่อนนะครับแล้วมันก็จะ ไอ้ข้างในก็ไม่ได้กินเผลอๆก็อาจจะเน่ากันนะเน่าทับถมกันอย่างนี้นะฮะเนี่ยขนาดรากฝอยรากอะไรเนี่ยนะฮะ มันก็ยัง เนี่ยก็ยังมี เน่าบ้างมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆนะฮะ เนี่ยบางถ้าเรานานๆไปนะครับมันเยอะมันแน่นกันเยอะนะฮะพอมันเน่าแล้วมันแก้ยากนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็สางบ่อยๆก็ดีนะครับนะ ทำบ่อยๆก็ นะหลังจากเอาดินออกได้สักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็มีรากขาดบ้างนะครับนะฮะ เราก็อย่าไป อันนี้มันนะฮะบางครั้งก็ต้องมีการเสียสละบ้างนะครับรากขาดไปนะฮะ ก็มีบ้างนะครับแต่ก็ยังดีที่ได้เอาออกนะครับนะถ้าไม่เอาออกนะครับมันจะขดกันอยู่ข้างในนะฮะรากมันเยอะมากนะครับเพื่อนๆนะฮะ มันจะขดเข้าไปอยู่ข้างในจนหมดนะครับเพื่อนๆนะเราต้องแหวกออกมาบ้างนะครับแหวกออกมานะให้มันเป็น จะให้มันขดเข้าไปข้างในนะครับนะให้มันมากินอยู่ข้างนอกนะฮะมันจะดีกว่านะถ้าขดไปข้างในมันไม่มีช่องอากาศมันโอกาสที่มันจะเน่านะก็เยอะนะครับ นะตอนนี้ก็มา ทำการเลาะรากเลยครับนะ เนี่ย แต่ข้างในแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม อาจจะไม่เห็นเนาะ เนี่ยแล้วรากที่อยู่ข้างในนะครับผมก็จะเอามีด นะเอามีด ช้อนๆเข้าไปนะครับเพื่อนๆเนี่ย ตัดทิ้งเลยนะครับแล้วก็เขี่ยออกนะ อย่าปล่อยให้มันตกค้างนะครับมันเน่านะฮะ ตัด เริ่มจากง่ายๆไปก่อนนะครับเนี่ยไอ้พวกที่ไม่ต้องการนะครับ อยู่ข้างในพวกนี้ ไหนอะ มันมองไม่เห็นเนาะเพื่อนๆเนาะ เอาเป็นว่ารากที่ อันเนี้ยมีอยู่2แขนงแบบนี้ผมจะไม่เอาไว้ผมจะไว้แค่แขนงเดียวนะครับเพื่อนๆ แขนงใหญ่ไว้ มันเบียดกันเกินนะครับ มันเบียดกับรากตรงนี้นะครับเนี่ยผมจะปล่อยแค่รากนี้ไว้มันเบียดกับรากนี้ นะฮะ แล้วก็ไล่ลงมานะฮะ พอไล่ลงมาเนี่ยก็เจอนะฮะเจอไล่ลงมาปั๊บมาเจออันนี้ผมก็จะ ไอ้สูงๆแบบนี้ผมก็จะเอาไว้นะฮะเอาทิ้งไม่ใช่เอาไว้นะครับพูดผิดเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเพื่อน นี่เอาทิ้งนะฮะ แบบนี้นะฮะ นี่เอาทิ้งนะครับ เพราะว่าจะปล่อยแค่ปลายรากไว้นะครับเพื่อนๆนะ ตรงนี้ก็ทิ้งนะครับเนี่ยเล็กๆนี่ ทิ้งนะครับเพื่อที่จะให้ปลายรากนะครับจะให้ รากส่วนนี้นะครับ เลี้ยงลำตรงนี้นะครับแล้วก็ไอ้ลำนี้ก็จะมาเลี้ยงลำนี้นะครับ นะมันก็จะเป็น ไล่เป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับเพื่อนๆ อันนี้เอามาเป็น3นะฮะผมก็จะตัดทิ้งนะครับเนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะสั้นกว่า เพื่อนนะตัดทิ้งนะ รากนี้รากนี้ รากกลาง รากเล็กๆที่อยู่ในซอกแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะอยู่ใต้แบบนี้นะ ผมจะไม่เอาไว้นะครับนะเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่เอาไว้นะฮะเพราะว่า ถ้าเอาไว้นี่อนาคตก็ เน่าเหมือนกันนะครับ ดูแลยากนะครับเนี่ย ผมออกเลยนะครับผมเอาออกเลย นะเพื่อนๆค่อยๆเลาะไปแบบนี้นะครับนะฮะ เนี่ย ไม่รู้มันลงไปอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่งัดเลยนะเพื่อน ที่จริงเอาไว้เป็นเดือนเนี่ยมันจะดีนะครับนะฮะเพราะว่า ถ้าเอาไว้เป็นเดือนเนี่ยรากมันจะอ่อนมากนะฮะอ่อนแล้วก็นิ่มแล้วมันจะคายน้ำนะฮะ รากมันก็จะอ่อนแล้วก็จะทำได้ง่ายฮะจัดการได้ง่ายนี่ออกแล้วนะฮะ รากขดอยู่ข้างในนะฮะ เอาออกนะฮะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนทำไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะเสร็จนะครับ เห็นไหมฮะพอเราเอารากข้างในออกนะครับเพื่อนๆข้างนอกจะดูโปร่งนะครับดูโปร่ง ดูทะลุไปถึงยันข้างในนะครับก็จะมีมิตินะครับเพื่อนๆนะถ้ารากมันแน่นหมดนะฮะมันก็ดูไม่มีมิตินะครับมันก็ไม่สวยนะครับเพื่อนๆนะ หลังจากที่ได้เลาะไปสักพักหนึ่งนะครับนี่ฮะ ก็มันจะดูโปร่งขึ้นนะครับเพื่อนๆนะรากก็จะดูโปร่งขึ้นนะครับ ผมจะปล่อยไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าออกมากเลยฮะต้นไม้มันจะโทรมมากนะครับมันจะไม่มีมันจะชะงัก การเติบโตนะฮะชะงักการเจริญเติบโตนะครับผมจะปล่อยฝอยๆข้างล่างนี้ไว้ก่อนนะครับไว้เพื่อเลี้ยงบาดแผลนะครับเพราะว่าผมก็ได้เลาะรากออกเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเอาออกหมดนะครับเอาออกหมดทีเดียวนะฮะเอาออกเยอะเกินไปนะครับนะฮะมันก็จะฟื้นตัวได้ยากนะฮะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาออกแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็คงจะทาปูนแดงนะครับผมเดี๋ยวไปทาปูนแดงกันนะฮะแล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 วันนะครับค่อยลงกระถางนะครับ เอาละครับทาปูนแดงกันดีกว่านะครับ ทาก็ทิ้งไว้ประมาณสัก แผลเขาหายสนิทก่อนก็ได้นะครับให้เขา อย่างน้อยๆเขาก็มีสารอาหารอยู่ในตัวนะครับ นะฮะเขาก็พอจะเลี้ยง เซลล์เลี้ยงอะไรให้เขาแข็งแรงได้นะครับนะฮะ ตายยากนะครับชมนะฮะ แผลถลอก โอเคนะครับเพื่อนๆนะ น่าจะหมดแล้วล่ะนะฮะ ก็ จะแขวน เอาไปแขวนไว้นะครับเอาไปแขวนไว้ อยู่ในร่มนะครับเพื่อนๆนะฮะ ตากลมไว้นะครับในร่มนะฮะ ประมาณสัก 4-5 วันถึงจะลงปลูกนะครับประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะ โอเค ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวพอ มันจะจัดของมันเองนะครับเดี๋ยวเราอนาคตเรามันแข็งแรงแล้วเราค่อย เอาออกอีกทีละนิดทีละนิดก็ได้นะครับเพื่อนๆนะฮะ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับจากช่อง Bakh Thong channel นะฮะคลิปนี้ก็กินเวลาไปยาวนานเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับสาระนะฮะก็มันก็เป็นอย่างนี้นะฮะถ้าเกิดตัดออกมันก็ตัดออกเยอะมันก็ไม่รู้จะมีอะไรนะฮะมาพูดนะฮะไม่มีสาระนะครับ นะฮะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับจากช่อง Bakh Thong channel อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับนะฮะ เป็นปูนสวัสดีครับ